ทรัพยากรในโลกนี้มีอยู่จำกัด ทำยังไงใช้ทรัพยากรมีจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนั่นคือการเป็น Iconic Project
หลักสูตรเราเลยเชื่อว่าทุกโครงการที่เป็นตำนานเนี่ยถ้าเราเอาเรื่องเล่ามาเล่าหลาย ๆ มุมหนึ่งโครงการเล่าสัก2-3มุมเฮ้ยมันน่าจะสนุกเพราะว่าการเรียนรู้บนเรื่องอย่างเงี้ยมันจะช่วยย่นระยะเวลาของเราได้ เมื่อถึงวันที่เราจะต้องลงมือทำโครงการอะไรของเราสักอย่างเกิดจากหลาย ๆ มุมพวกนี้จะทำให้เราทำโครงการได้ดียิ่งขึ้น เสียน้อยลงมีโอกาสจะเป็นตำนานถัดไปได้ดีขึ้นนะครับ
Experience แบบ IX ค่ะ เราเรียนในห้องแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเราออกไปที่สถานที่จริง ไปพบประสบการณ์จริงที่สถานที่นั้นเลย
จริงหลักสูตรนี้ผมชอบไอเดียมาก มันแตกต่างชัดเจน ที่ผ่านมาหลักสูตรแทบทุกหลักสูตรคืออยู่ในห้องเรียนเป็นส่วนใหญ่ มีนานๆที่ออกไป แต่นี่คือประสบการณ์ที่เข้าไปเห็นจริง แล้วมีอธิบายจริง จุดแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันเป็นเรื่องเล่า มันเป็นความฝัน มันเป็นจินตนาการ แล้วออกมาเป็นรูปรูปนี้ให้เกิดขึ้น และเห็นความสำเร็จของแต่ละที่มันเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าสนใจ
ผมว่าคอนเซ็ปต์แข็งแรงมากนะ คือผมว่าแบบเจ๋งดีกว่า คือแบบได้ไปนั่งฟัง